สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งนะครับ โรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับ ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการรุ่งโรจน์เจนเจตวิทย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าซุงของเรานะครับ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า ท่านนะครับ และมีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบ คนครับ
วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านท่าซุง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ตรงตามมาตรฐานการศึกษา เน้นคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การดำเนินชีวิต ชุมชนศรัทธา ร่วมพัฒนาสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านท่าซุง เด็กดีมีคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านท่าซุง อยู่อย่างพอเพียง
ครับซึ่งโรงเรียนบ้านท่าซุงของเรานะครับก็มีการใช้นวัตกรรมรูปแบบการเรียนการสอนนะครับแบบจิตศึกษานะครับเพื่อเป็นการพัฒนาปัญญาภายในสู่ภายนอกนะครับ นอกจากนวัตกรรมจิตศึกษาแล้วเรายังมีการบูรณาการนะครับเข้าร่วมกับรายวิชาต่างๆนะครับนั่นเรียกว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ ที บี แอล นะครับ Problem Based Learning นะครับโดยการดึงเอาตัวชี้วัดนะครับของรายวิชาที่ไม่ใช่วิชาหลักนะครับเอามาบูรณาการร่วมกับการออกแบบรายวิชาในแต่ละหน่วยเพื่อให้ผู้เรียนได้ร่วมกิจกรรมนะครับและได้รับความรู้ตรงตามตัวชี้วัดในหน่วยของรายวิชาที่ไม่ใช่วิชาหลักด้วยครับ
มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย มุ่งเน้นผลลัพธ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน ที่มีพัฒนาการสมวัย ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ สามารถควบคุมร่างกายและการเคลื่อนไหวของตนเองได้ มีความร่าเริงแจ่มใส แบ่งปันผู้อื่น และรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง นอกเหนือจากนี้ผู้เรียนยังต้องสามารถใช้ภาษาเพื่อสื่อสารและคิดแก้ไขปัญหาอย่างง่าย สามารถใช้ได้จริงกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างพื้นฐานที่ดีของผู้เรียนที่จะเติบโตในอนาคต มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย รากฐานสำคัญที่ทำให้การจัดการศึกษาปฐมวัยมีคุณภาพคือ การวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบของสถานศึกษา มีการวางแผนการจัดทำโครงสร้างการบริหารจัดการที่ชัดเจน และมีการบริหารบุคลากรอย่างเหมาะสม รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และการนำผลไปใช้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการที่ดีจะนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนมอบให้กับผู้เรียน เป็นกระบวนการที่ผ่านการประเมินหลักสูตรมาแล้ว มีความเหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน โดยครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ที่เน้นการลงมือปฏิบัติ และสร้างประสบการณ์ต่างๆ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม และมีการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เด็กๆ เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีพัฒนาการรอบด้านอย่างแท้จริง ด้วยการทำงานร่วมกันภายใต้มาตรฐานทั้งสามนี้ จะเป็นส่วนช่วยยกระดับเด็กปฐมวัย เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานของเราทุกคน
จากการที่โรงเรียนบ้านท่าซุงของเรานะครับใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนแบบจิตศึกษานะครับและใช้การบูรณาการการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล นะครับก็ส่งผลทำให้ผู้เรียนนะครับได้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่างๆ ตามหลักสูตรของสถานศึกษาดังนี้ครับ
หนึ่ง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเหล่านี้ปลูกฝังความภูมิใจในชาติ ผ่านกิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจิตใจที่ดีงาม ผ่านการสวดมนต์ไหว้พระ และส่งเสริมความเข้าใจในประวัติศาสตร์ เพื่อเห็นความสำคัญของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผ่านการร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ สอง ซื่อสัตย์สุจริต โรงเรียนบ้านท่าซุงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ผ่านกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน และการปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทของการเป็นผู้นำ เพื่อพัฒนาโรงเรียน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย การเสริมสร้างภาวะการเป็นผู้นำ และความรับผิดชอบต่อสังคม สาม มีวินัย การใช้วิถีจิตศึกษาถือเป็นกระบวนการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการสร้างวินัยในตนเอง ผ่านการคิดใคร่ครวญในการปฏิบัติสิ่งต่างๆด้วยความเต็มใจ ทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการรอคอย ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข สี่ ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนบ้านท่าซุงได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อจุดประกายความสนใจ และการต่อยอดความรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนฝึกการตั้งคำถาม ค้นหาคำตอบ และสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ จากการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล ที่ใช้ปัญหาเป็นฐาน มาบูรณาการร่วมกับตัวชี้วัดในแต่ละรายวิชา ห้า อยู่อย่างพอเพียง กิจกรรมการออมทรัพย์ เป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของเงิน รู้จักใช้เงินอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความพอเพียง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ส่งเสริมให้รู้จักการพึ่งพาตนเองและธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน หก ความมุ่งมั่นในการทำงาน ผู้เรียนมีความตั้งใจ และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย จนเกิดความสำเร็จ มีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค รู้จักการต่อยอดและพัฒนางานของตนเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ เจ็ด รักความเป็นไทย กิจกรรมน้องไหว้พี่ถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความเป็นไทยในด้านของมารยาทและวัฒนธรรมเรื่องการไหว้ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่ดีงามของไทย ทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา แปด มีจิตสาธารณะ กิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ช่วยเหลือผู้อื่น และช่วยเหลือสังคมส่วนรวมในด้านต่างๆ ด้วยความเต็มใจและภาคภูมิใจ ปลูกฝังเจตคติที่ดีในการช่วยเหลือ พัฒนาและสร้างสังคมให้น่าอยู่ จากการมีจิตสาธารณะ และรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม
ครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับตัวแทนของผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับว่าการใช้กระบวนการจิตศึกษานะครับแล้วก็การใช้กิจกรรมแบบ พี บี แอล นะครับของโรงเรียนบ้านท่าซุงของเราเกิดความเปลี่ยนแปลงกับลูกหลานของท่านอย่างไรบ้างครับ
ดีขึ้นนะครับ รู้จักเอ่อทำอะไรต่ออะไรไปด้วยดัดแปลงของไปเรื่อย แล้วทีนี้เขาจะถามว่าอะไรสงสัยอะไรเขาจะคอยถามแล้วเขาจะพอบางทีเราบอกว่าอ่าเราลองคิดเอาเองสิเขาก็จะทำของเขาได้หมดทุกอย่าง ส่วนบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องคอยเสริม
ครับ
แต่ก็จะส่วนน้อย
และนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับจากผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าการใช้กระบวนการจิตศึกษานะครับแล้วก็การใช้กิจกรรมบูรณาการแบบ พี บี แอล นะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงกับลูกหลานของเขาอย่างไรบ้างครับครับและนี่นะครับก็เป็นในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับของโรงเรียนบ้านท่าซุงทั้งแปดข้อนะครับซึ่งเป็นผลพวงมาจากนะครับการใช้นวัตกรรมจิตศึกษาและการใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล ของโรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับสำหรับวันนี้นะครับโรงเรียนบ้านท่าซุงนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ